วันนี้จะมามัดรวมเรื่องของการปลูกพริก ตั้งแต่เริ่มเพาะกล้าจนถึงการขายเลย ถ้าใครสนใจอยากปลูกพริก อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะพามาพูดคุยเกี่ยวกับการปลูกพริกนะคะ ว่าตั้งแต่การเริ่มเพาะกล้าจนถึงการเก็บเกี่ยว เราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็เตรียมในส่วนของเมล็ดพันธุ์ค่ะ ถ้าเราจะปลูกพันธุ์ไหนเราก็เตรียมอันนั้นเลยนะคะ เมล็ดพันธุ์เขาก็จะมีขายตามท้องตลาดค่ะ 50 กรัม 20 กรัม แล้วแต่เราต้องการนะคะ ค่ะ ถ้าจะปลูกพันธุ์ฮอตก็ซื้อฮอต จะปลูกพันธุ์พริกยำก็พริกยำเลยค่ะ เราก็มาเตรียมในส่วนของวัสดุเพาะด้วยนะคะ วัสดุเพาะของจอยก็จะใช้ขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็ผสมกับมูลไส้เดือน1ส่วน อันนี้คือที่ใช้แล้วมันได้ผลดีนะคะ เลยมาบอกต่อค่ะ และตัวเด็ดตัวนี้ที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือซีวิวนั่นเองค่ะ การใช้แช่เมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ใช้ได้หมดเลย อัตราการใช้ก็คือจอยจะใช้ ประมาณ 5 ซีซีนะคะ เพื่อที่จะแช่เมล็ดพันธุ์ใส่น้ำประมาณ 600 ml ค่ะ เพื่อที่จะใช้ในการแช่เมล็ดพันธุ์ รับรองค่ะว่างอกทุกเม็ดค่ะ ถ้าใช้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เรานำมาแช่เมล็ดพันธุ์ประมาณ 40 นาทีนะคะ นำเมล็ดพันธุ์ใส่ผ้าขาวบางแล้วก็ลงไปแช่ แล้วเราก็นำขึ้นมานะคะ ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ทำการมัดปากแต่อย่ามัดทั้งหมดนะคะ ปล่อยอากาศให้เข้าบ้างนะคะ อีกประมาณ 3-5 วันนะคะ เมล็ดพริกก็จะมีการงอกนะคะ เราก็นำไปใส่ถาดเพาะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ให้ชุ่มคลุมพลาสติกไว้ จากนั้นอีกประมาณ 3 วันมันก็จะสูงขึ้นค่ะ เราก็จะย้ายไปไว้โรงเรือนนะคะ พอไปไว้โรงเรือนประมาณ 7 วัน เราก็ต้องเริ่มบำรุงดูแลแล้วค่ะ ป้องกันพวกแมลงนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆที่จอยอยากเน้นก็คือระบบรากนะคะ ถ้ารากของต้นกล้าดีค่ะ ปลูกยังไงมันก็โตนะคะ แต่ถ้ามันเจอปัญหาในเรื่องของเชื้อรา ยังไงก็ต้องถอนทิ้ง อยากให้เห็นความสำคัญตรงนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาระบบรากมันเกิดปัญหาขึ้นจริงๆค่ะของลูกสวน เขาใช้ไม่ตามที่เราเขาไม่ใช้ตามที่เราบอกนะคะ มันก็เกิดปัญหาแล้วก็ถอนทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ วันนี้จอยจะมาบอกสูตรลับดูแลต้นกล้านะคะ ที่ดูแลแล้วต้นกล้าเจริญเติบโตไวแข็งแรงนะคะ ก็คือใช้1ซีวิวค่ะ จะช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตนะคะ ใบเขียวต้นกล้าโตไวค่ะ 2 เขาดาวค่ะ เขาดาวจะช่วยในเรื่องของเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ พวกเพลี้ยแป้งแล้วก็ไรพวกนี้ค่ะ มันจะไม่มารบกวนนะคะ อย่างที่3ก็คือเมทาแล็กซีนในเรื่องของรากค่ะ ระบบรากไม่เป็นเชื้อรา มันก็ปัญหาไม่เกิดนะคะ ตัวที่ 4 ก็คือน้ำหมักมูลค้างคาว จอยจะใช้พ่นทุกๆ 7 วันนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตอีกทางหนึ่งค่ะ ทำให้ต้นกล้าของเราแข็งแรงนะคะ พอเรานำมาลงปลูกมันก็จะไม่เกิดปัญหาค่ะ ต้นกล้าที่เหมาะสมในการลงปลูกนะคะ ต้องมีอายุประมาณ 45 วัน ไม่เกิน 60 วันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิน 60 วันไปแล้วต้นกล้าจะมีความแคระแกน บำรุงยังไงมันก็ไม่ค่อยสูงนะคะ พอต้นพริกของเราไม่สูง ผลผลิตเราก็จะได้น้อยนะคะ ไม่เหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นการวางแผนสำคัญค่ะ เราต้องเตรียมดินในที่จะปลูกแล้วก็เตรียมเพาะต้นกล้าให้พร้อมนะคะ วางแผนการปลูกให้ดีค่ะ แล้วทุกอย่างจะดีตามมา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกยำนะคะ จอยจะปลูกพริกยำพันธุ์ซีอานค่ะ เพราะว่าบริษัทต้องการพันธุ์นี้นะคะ เวลาเราปล่อยแดงอะค่ะ สีเขาจะสวยสดมากๆเลยค่ะ แล้วก็เก็บเขียวได้ด้วยนะคะ ราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 20 บาทถึง 25 บาทนะคะ เก็บเขียว ปลูกพริกยำดียังไงก็คือ 1 ไม่เปลืองคนงานนะคะ เวลาเก็บผลผลิตค่ะ มันลูกใหญ่กว่าพริกฮอตเนาะ แล้วก็ มันจะเก็บง่ายกว่าค่ะ ไม่ต้องเปลืองคนงานเนาะ แต่ราคามันก็จะไม่เหมือนพริกฮอตค่ะ ปลูกพริกอะค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของตลาดนะคะ ถ้าเรามีตลาดเราจะวางแผนได้ดีค่ะ ว่าเราจะปลูกกี่ต้นต้องการผลิตเท่าไหร่นะคะ ถ้าวางแผนว่า 1 ต้น เราสามารถผลิตพริกของเราได้ประมาณ 2 กิโลกรัมนะคะ ถ้าเราขายกิโลกรัมละ 20 บาท เราก็จะได้ต้นละ 40 บาท พอได้ต้นละ 40 บาท 1 ไร่เราปลูกประมาณ 3,000 ต้นนะคะ 3 4 12 รายได้เราก็จะอยู่ที่ประมาณ 120,000 ต่อ 1 ไร่ อันนี้คิดคร่าวๆในสูตรที่จอยใช้นะคะ สูตรปุ๋ย สูตรฮอร์โมนที่ได้ใช้ค่ะ เราอะค่ะจะปลูกพริกนะคะ สิ่งสำคัญมากๆเลยจริงๆก็คือปุ๋ยและฮอร์โมนเราต้องเข้าใจแล้วก็เตรียมให้พร้อมค่ะ เพราะว่าพริกโรคและศัตรูของเขาเยอะมาก ถ้าเราไม่ใช้อะค่ะ มันจะไม่ได้ผลผลิตที่ตามเป้าที่เราต้องการเลยจริงๆ จากที่ผ่านมานะคะ จอยได้ใช้ตามสูตร มันก็จะได้ผลผลิตที่เยอะตามที่เราวางไว้นะคะ มันอาจจะลงทุนนะคะ แต่ผลผลิตมันกลับมา มันได้ผลผลิตจริง ไม่เสียหาย เพราะว่าโรคต่างๆนะคะ เราก็จะมีสูตรการพ่นยาเป็นตารางไว้ให้เลยว่า ครบ 7 วันแล้วต้องพ่นตัวไหน ครบอีก 7 วันแล้วต้องพ่นตัวไหนแบบนี้ค่ะ ในส่วนของเรื่องการบำรุงในทางดินนะคะ ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ ปุ๋ยทางดินนะคะ จะช่วยให้ พริกของเราอะค่ะเจริญเติบโตไวนะคะ ต้นพริกของเรา เราก็จะรู้ค่ะว่าช่วงไหนเราควรใส่สูตรไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอพอติดดอกแล้วออกผลแล้วเราต้องใส่สูตรไหน แบบนี้ทางบริษัทมีให้หมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจทักสอบถามจอยได้ ตรงนี้จะเป็นพริกฮอตค่ะ พริกฮอตนะคะ ราคาเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-50 บาทนะคะ ถ้าเก็บเขียวก็ประมาณ 30 บาท เก็บแดงก็ประมาณ 50 บาท จากที่จอยปลูกผ่านมานะคะ ส่วนในเรื่องของการตลาดนะคะสำหรับใครที่อยู่ ไม่ได้อยู่ในโซนภาคเหนือ ที่อยากให้จอยแนะนำตลาดก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าจะมีกลุ่มไลน์กลุ่ม Facebook ที่เขาซื้อขายพริกกันนะคะ ทั้งปีเลยค่ะ มีพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการซื้อนะคะ ถ้าปลูกไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ขาย แต่ถ้าใครอยู่ในโซนภาคเหนือต้องการที่จะปลูกพริกนะคะ อยากเป็นลูกสวนก็ทักสอบถามจอยได้ตลอดเวลาเช่นกันค่ะ เดี๋ยวจอยจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ หัวใจหลักสำคัญนะคะในการปลูกพริก จอยแนะนำเลยว่าเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมไหมนะคะ แล้วก็ค่อยๆศึกษาค่ะ ศึกษาไปทีละเรื่องเรื่องโรคของพริกอะค่ะ เราจะได้รับมือกับมันได้นะคะ หรือว่าทางลัดอีกทางหนึ่งก็คือปรึกษาผู้รู้ คนที่เขาทำมาก่อนนะคะ เขาจะรู้เลยว่าโรคนี้ต้องแก้ไขยังไง หรือว่าโรคนี้ต้องป้องกันยังไง เพื่อที่จะไม่ต้องเจอปัญหานะคะ เราก็จะสามารถทำพริกโดยไม่ต้องขาดทุนตั้งแต่เริ่มต้นค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จอยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Enjoy Farm Channel เพื่อที่จะมีเคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ และการสร้างรายได้เสริมมาฝากสำหรับวันนี้จอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ